ไม่มีใครสำเร็จได้โดยการตกอยู่ในสภาวะเป็นเหยื่อหรอกครับคำว่าเป็นเหยื่อคืออะไรครับเวลาที่คุณเกิดเหตุการณ์แย่ๆกับชีวิตครับในด้านความรักการงานการเงินครับถ้าวันนี้เราตกเป็นเหยื่อเราจะแสดงอาการอะไรครับโต้ตอบออกไปด้วยอารมณ์นะที่รุนแรงนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณเสียใจกับความรักครับคุณโต้ตอบด้วยการด่าทอว่าเขาครับหรือบางครั้งเนี่ยคุณเสียใจเรื่องการเงินครับเจ้าหนี้คุณนะลูกหนี้คุณต่างๆนานานะครับคุณรู้สึกโต้ตอบกลับไปครับอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาธนาคารโทรทวงนะครับสมัยตอนที่โอป้ามีปัญหาด้านการเงินโอป้าก็จะด่าทอทุกครั้งครับที่เขาโทรมาทวงแต่นั่นถามว่าเราผิดหรือเขาผิดครับแต่ตามจริงแล้วชีวิตคุณไม่ควรหาหรอกครับว่าเขาผิดหรือเราผิดถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นคนถูกหรือคนผิดมันไม่มีความร่ำรวยในนั้นครับแต่คุณจะต้องเป็นคนที่เลือกความรวยจะดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกความร่ำรวยความสุขกับชีวิตความมั่งคั่งกับชีวิตมันไม่จำเป็นต้องมีคนถูกและคนผิดครับการสงบนิ่ง มันไม่ใช่การไม่ตอบโต้และไม่ใช่การโง่เขลาการที่เราเนี่ยมีปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้การไม่โต้ตอบไม่ได้แปลว่าคุณโง่เขลาไม่ได้แปลว่าคุณไม่เก่งจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องวัดความเก่งหรือความดีพอเกี่ยวกับใครเลยครับหรือยกตัวอย่างเช่นใครบางคนทิ้งคุณคุณไม่จำเป็นต้องวัดเลยครับว่าคุณจะดีพอกว่าใครบางคนแต่สุดท้ายคุณดีที่สุดในแบบที่คุณเป็นครับโลกมันออกแบบมาให้คนแต่ละคนเนี่ยอยู่ด้วยกันอยู่คู่กันกับคนที่เหมือนกันเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เหมือนกันมันก็จะถูกแยกออกจากกันจริงไหมครับจงอย่ารู้ดีไปกว่าจักรวาลครับว่า เขากำลังจัดสรรบางอย่างที่มันเหมาะสมให้กับคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราสงบนิ่งได้นะครับเราก็จะกลายเป็นผู้ที่กำหนดอนาคตของตัวเองและผู้ที่สงบนิ่งครับอย่างที่บอกไม่ได้แปลว่าโง่เขลาเขาแปลว่าผู้กำหนดอนาคตของตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อเจอเหตุการณ์ใดๆสงบนิ่งกับตัวเองก่อนแล้วจบกับตัวเองให้ได้ว่าสิ่งที่เราเจออยู่ตอนนี้เราเลือกที่จะปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปคนไม่ดีสภาพแวดล้อมไม่ดีเพื่อนที่ไม่ดีหรือสิ่งที่มันไม่ดีคำพูดต่างๆนานาที่ไม่ดีที่มันทำร้ายจิตใจคุณคุณเก็บไว้แล้วมีประโยชน์หรือไม่ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็รับผิดชอบในสิ่งนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยไปมันดีขึ้นหรือเปล่าคุณลองคิดดูสิถ้าเกิดว่าคุณเก็บที่เป็นฐานร้อนๆไว้ในมือเวลาที่เราโกรธเกลียดเศร้าเสียใจในกับเรื่องบางเรื่องหรือคนบางคนนะครับมันเหมือนกับเรากำลังถือถ่านร้อนๆไว้ในมือครับคุณเต็มใจหรือเปล่าล่ะที่จะยอมให้มือของคุณเผาไหม้ด้วยสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อันนี้เลยเพราะฉะนั้นใครเต็มใจที่จะปลดปล่อยสิ่งที่เรียกว่าอาจจะเป็นความทุกข์หรือความกังวลใครเต็มใจพิมพ์เลยครับว่าคุณเต็มใจครับโอปป้าอีสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ